Welcome to Thai SME Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai SME Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ หากจะพูดถึงการเป็นนายตัวเอง หลายคนคงอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้า แต่ถ้าอยากขายของได้ก็ควรขายสินค้าที่คนมักจะซื้อทุกวัน EP ที่ 15 นี้จะขอแนะนำประเภทสินค้า เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนค่ะ
ขายอะไรดีที่คนต้องซื้อทุกวัน เศรษฐกิจไม่ดี คนตกงานว่างงานมีเยอะ อาชีพที่คนนึกถึงมากที่สุดคือพ่อค้าแม่ค้า ไม่รู้จะทำอะไรดี ไม่รู้จะหาเงินยังไง หลายคนตัดสินใจเป็นพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งก็ต้องเสี่ยงกันอีกว่าจะขายดีหรือเปล่า เพราะรู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้กำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ลดลง อะไรไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อ ดังนั้นเคล็ดลับการเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะขายของได้ดี จึงควรเลือกสินค้าที่คนต้องซื้อทุกวัน เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ได้รวบรวมข้อมูลน่าสนใจเป็นกลุ่มสินค้าสำคัญที่เราจำเป็นต้องซื้อแทบทุกวัน มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นลองไปดูข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติที่ระบุว่า ปีที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายของครัวเรือนทั่วประเทศเฉลี่ยต่อเดือนละ 21,236 บาท โดยส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคได้แก่ ค่าอาหารเครื่องดื่ม รองลงมาเป็นค่าที่อยู่อาศัยและเครื่องใช้ภายในบ้าน ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะ รวมถึงค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งสำหรับค่าเวชภัณฑ์ ค่ารักษาพยาบาลต่างๆ จึงพอให้สรุปได้ว่าสินค้าที่ขายดีที่ทุกคนต้องซื้อทุกวันได้แก่ 1. อาหาร ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่คนเราไม่ว่าจะฐานะอย่างไร เศรษฐกิจแย่แค่ไหน เราก็ยังต้องทานอาหาร ดังนั้นอาหารจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น อย่างไรก็ต้องซื้อทุกวัน สำคัญคือเราควรตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจ อาหารต้องมีคุณภาพและคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายไป อาหารที่ขายดีส่วนใหญ่เป็นอาหารง่ายๆ เน้นสะดวก อร่อย อิ่ม และราคาประหยัด ซึ่งปัจจุบันการลงทุนขายอาหารมีคู่แข่งในตลาดเยอะมาก การเริ่มต้นเองอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก แนะนำว่าหากต้องการให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ลงทุนกับแฟรนไชส์อาหารต่างๆ ที่มีให้เลือกจำนวนมาก เช่น ชิคชอนไก่กรอบเกาหลี รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวกระทุ่มแบน กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม ธงชัยผัดไทย เกาเหลาเนื้อธัญรส อูฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช โชกุนสเต็ก ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง เตี๋ยวเรือต่อชาม ธุรกิจ 5 ดาว เป็นต้น ซึ่งแต่ละแฟรนไชส์มีจุดเด่นในเมนูอาหารที่หลากหลาย มีแพ็กเกจการลงทุนให้ได้เลือกตามความเหมาะสม มีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนสูตรอาหารต่างๆ ให้เปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ ลดระยะเวลาในการคืนทุนให้เร็วขึ้นอีกด้วย 2. เครื่องดื่ม นอกจากอาหารแล้วสินค้ากลุ่มเครื่องดื่มก็เป็นสิ่งที่คนต้องซื้อทุกวันเช่นกัน ตอกย้ำได้จากร้านเครื่องดื่มต่างๆที่มีจำนวนมาก และโดยส่วนใหญ่ก็ขายดี มีกำไรดีกว่าทำงานประจำ ยิ่งทำเลดียิ่งขายดี โดยเฉพาะพวกชาไข่มุก กาแฟเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ การเลือกลงทุนเปิดร้านเครื่องดื่มในปัจจุบันก็ไม่ใช่เรื่องยาก สามารถเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ได้หลากหลายแบรนด์ เช่น ชานมไข่มุกบาบูแบร์ โอเวอร์ฮีทสมูทตี้ สยามนมสด คอฟฟี่ทูเดย์ โคโคฟูกุ ชอบชา โนมิชา เอ็มมิลนมสดแท้ 100% SJ เฟสมิลปังหยานมสด มารุชา กาแฟมวลชน ซึ่งแต่ละแบรนด์มีจุดเด่นในเมนูสินค้า รูปแบบการตลาด และเป็นแบรนด์ที่คนส่วนใหญ่รู้จักดี มีสาขาทั่วประเทศจำนวนมาก การเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์เครื่องดื่มเหล่านี้ เราจะได้รับอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การสนับสนุนด้านการตลาด สอนเทคนิคการขายให้เราสามารถเปิดร้านสร้างกำไรได้ทันที 3. ยารักษาโรค การเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์ ซึ่งยารักษาโรคก็เป็นหนึ่งในปัจจัย 4 เช่นกัน ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีทั้งโรคระบาด และปัญหาสุขภาพต่างๆจำนวนมาก คนหันมาสนใจเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้น การเปิดร้านขายยาจึงนับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านเภสัชก็อาจจะจ้างบุคลากรที่มีความชำนาญมาช่วยในการเปิดร้าน หรือถ้าสนใจลงทุนปัจจุบันก็มีแฟรนไชส์น่าสนใจอย่างร้านยา เอ็กซ์ตร้าพลัส และเซเว่นอีเลฟเว่น ที่เป็นรูปแบบร้านยาประจำชุมชนที่มีเภสัชกรให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าอย่างดี และมีรูปแบบการลงทุนที่ชัดเจน โอกาสคืนทุนได้ไว กำไรไม่ยาก ยิ่งมีทำเลดี โอกาสขายก็ยิ่งดีมากขึ้นด้วย 4. ของใช้จำเป็นภายในบ้าน เป็นกลุ่มสินค้าอุปโภค เช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ สบู่ ยาสระผม เป็นต้น โดยสินค้าเหล่านี้ก็มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตประจำวัน และยังเป็นสินค้าขายดี ที่แม้จะไม่อยากซื้อแต่ก็จำเป็นต้องซื้อ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย การเปิดร้านขายสินค้ากลุ่มนี้ควรเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสม การจัดร้านต้องให้ง่ายต่อการเลือกซื้อ ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเปิดขายทางหน้าร้านเท่านั้น เราอาจจะเพิ่มช่องทางการขายแบบออนไลน์ ก็จะช่วยให้การขายมีโอกาสสร้างกำไรที่มากขึ้น 5. อาหารแห้ง วัตถุดิบทำอาหาร อาหารในกลุ่มนี้เช่น ผักสด น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊ว หมู เห็ด เป็ด ไก่ เป็นต้น บางบ้านก็อาจจะแย้งว่าเราไม่ได้ทำครัวเอง อาหารที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกวัน แต่คนที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ก็มีสินค้าที่จำเป็นต้องซื้อแทบทุกวัน เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และอาหารปรุงสำเร็จต่างๆ โดยวัตถุดิบเหล่านี้มีจุดเด่นก็คือใช้สำหรับทำอาหารรับประทาน หรือเป็นสินค้าที่สะดวกง่าย และทำให้มีอาหารที่กินได้อย่างหลากหลาย บรรดาพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย สินค้ากลุ่มนี้จึงจำเป็นที่จะต้องซื้อติดบ้านไว้แทบทุกวัน 6. น้ำมันรถยนต์ จักรยานยนต์ รถยนต์กลายเป็นสินค้าสำคัญที่หลายบ้านต้องมี ไม่มีรถยนต์ก็ต้องมีจักรยานยนต์ สิ่งที่ตามมาก็คือค่าน้ำมัน ที่เฉลี่ยแล้วรายจ่ายนี้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท ขึ้นอยู่กับระยะทางในการใช้งานของรถยนต์ และจักรยานยนต์ต่างๆ ถือว่าเป็นรายจ่ายที่เราต้องคำนวณรวมไปในค่าใช้จ่ายรายวัน สำหรับใครที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทราบดีว่ารายจ่ายส่วนนี้ต่อเดือนมีมากเท่าไหร่ ซึ่งการลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็ถือได้ว่าทำได้ยากมากด้วยเช่นกัน 7. สินค้าบริการต่างๆรายจ่ายด้านสินค้าบริการคือค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องเจอแทบทุกวัน เริ่มจากบางคนขึ้นรถเมล์ก็ต้องจ่ายค่ารถเมล์ ค่ารถมอเตอร์ไซค์ ค่าแท็กซี่ ค่ารถไฟฟ้า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ต่างๆ รายจ่ายจิปาถะเหล่านี้ก่อให้เกิดธุรกิจร้านสารพัดบริการที่เป็นจุด service ที่เป็นจุดเดียวจบครบทุกบริการ ให้คนในยุคนี้สามารถเลือกใช้บริการกันอย่างสะดวกสบาย โดยมีหลายแฟรนไชส์น่าสนใจและน่าลงทุน เช่น ร้านน้องฟ้าเซอร์วิส ซีพาร์ทเอ็กเพรส ชิปสมายเซอร์วิส ควิกเซอร์วิส โดยแฟรนไชส์เหล่านี้มีระบบการบริหารจัดการในร้านอย่างมืออาชีพ พร้อมสอนเทคนิคการลงทุนให้ผู้สนใจได้เลือกลงทุนเป็นอย่างดี และยังมีระบบการสนับสนุนด้านการตลาด มีการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย 8. ขนมและเบเกอรี่ ไม่ว่าจะเป็นยุคที่คนรายได้น้อย ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีรายรับน้อยกว่ารายจ่าย แต่ของทานเล่นเบเกอรี่ก็ยังเป็นสินค้าที่ขายดีขายได้ทุกวัน สำคัญคือมาตรฐานสินค้าบริการ และการหาทำเลในการขายที่เหมาะสม คนที่สนใจลงทุนในสินค้ากลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในด้านการทำเบเกอรี่ หรือขนมทานเล่นมาก่อน สามารถเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์หลายแบรนด์ที่น่าสนใจ เช่น ฟันนี่ฟรายถั่วแผ่นนคร กล้วยทอดติดดาว ชีสซี่ฟรายสแน็ค มารุวัฟเฟอร์ ปังไอยะ ปังปิ้งไส้เยิ้ม เครปอเด โดยแต่ละแฟรนไชส์ต่างก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับ อุปกรณ์พร้อมขาย พร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย และเป็นแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงที่คนส่วนใหญ่รู้จักเป็นอย่างดี การลงทุนสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ทันที 9. ผลิตภัณฑ์ความงาม ปัจจุบันกลุ่มคนรักสุขภาพและความงามมีจำนวนเพิ่มขึ้นชัดเจน เรื่องของความสวยความงาม โดยเฉพาะกับคุณผู้หญิงทั้งหลาย เป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้จริงๆ สินค้าความงามและอาหารสุขภาพจึงขายดีและขายได้เป็นประจำ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าปัจจุบันการลงทุนในธุรกิจนี้ก็ทำได้ไม่ยาก เพราะแฟรนไชส์ Beauty Center เป็นทางเลือกที่ดีมาก ให้เราสามารถเปิดร้านเครื่องสำอางออนไลน์ได้แบบไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง มีเว็บไซต์สวยงามให้เราพร้อมทำการโปรโมท และยังมีสินค้าอัปเดตใหม่ๆให้เราอย่างต่อเนื่อง หรือสนใจอยากเปิดเป็นร้านเครื่องสำอางควบคู่กันไปกับทางแฟรนไชส์ก็มีแพ็กเกจนี้ให้เลือกลงทุนอีกด้วย 10. สินค้าราคาประหยัด ในยุคที่รายรับน้อยกว่ารายจ่าย อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ร้านสินค้าราคาประหยัดจึงเป็นสินค้าฮอตฮิตที่เติบโตและขายดี การลงทุนเปิดร้านสินค้าราคาประหยัดจึงทำให้มีลูกค้าต่อเนื่องในทุกวัน ยิ่งทำเลขายดีก็ยิ่งมีลูกค้ามาก โดยมีแฟรนไชส์น่าสนใจให้เลือกลงทุน เช่น นพรัตน์ 20 ทัดดาวทุกอย่าง 20ทั้งสองแฟรนไชส์ถือว่าเป็นแบรนด์ดังที่คนรู้จักเป็นอย่างดี และยังมีสินค้าขายในราคาครบทุกความต้องการทั้งของใช้ในบ้าน เครื่องเขียน เครื่องครัว อุปกรณ์งานช่าง เป็นต้น เรียกได้ว่าขอแค่ขยันและตั้งใจทำจริง เปิดร้านสินค้าราคาประหยัดยุคนี้กำไรดีอย่างแน่นอน ทั้งนี้สินค้าในกลุ่มที่จำเป็นต้องซื้อทุกวัน แม้ความต้องการลูกค้าจะมีกันอย่างต่อเนื่อง แต่ในฐานะคนขายหรือพ่อค้าแม่ค้าก็ยังต้องมีกลยุทธ์การตลาดที่ดีร่วมด้วย เพื่อให้ร้านค้าของเราและสินค้าของเรามีจุดเด่นเป็นที่รู้จัก และยังเป็นที่ต้องการของลูกค้า ซึ่งมีตัวเลือกจำนวนมาก ยุคนี้เราควรทำตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขายได้มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ